ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาเช็คยอดกัน สวัสดี ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องพังขันเงินครับ นี่ครับ เฮาสิมาเบิ่ง ว่าเช็คยอด ที่ทีมงานของเฮา ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราด้วยนะครับผม ว่าได้แต้มหลายบันไดครับนี่ ของทีมงานสร้างกลุ่มสร้างวัฒนธรรมของเฮา ทั้งหมด เช็คยอดกฐินของหมู่เฮามื้อนี้ครับ เฮาสิได้ เฮาสิได้จัก บาทจักแต้มครับผมเช็คยอดกฐินครับ ตอนนี้เฮานับแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทยอยนับกันครับ ก็ ขอเรียนเชิญเอ่อขอเรียน FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่ มื้อนี้ยังบ่ทันฮอดมื้อทอดครับเฮากำลังเอา อ่ากฐินนี่ยอดกฐินเฮานี่ มาร่วมกันอยู่ที่ ศาลาครับผมเพื่อสิได้ ไปทอดมื้อหลังครับผม เพราะว่ามื้อนี้ น้องช้างเฮาทุกๆเชือกทีมงานของเฮาทุกๆเชือกครับผมทีมงานช้างวัฒนธรรมเฮา มื้อทอดเฮาสิบ่ได้อยู่นะครับเฮาก็เลยแห่ กองกฐินมาก่อนครับผมมื้อนี้ เฮาแห่กองกฐินมาก่อนครับผมพี่น้อง
แต่ว่าบ่ทันได้เสีย
อันนี้เฮา ท่านได้ทอดดอกครับพี่น้อง เอามาเช็คยอดกันซื้อๆครับผมพี่น้องมื้อนี้ว่าทีมงานของเฮากลุ่มสร้างของเฮาของ FC ทุกๆท่าน ที่ร่วมบุญร่วมกุศลสมทบทุนนำกัน สิได้ยอดหลายปานใดครับมื้อนี้
สามใบให้เขาเนี่ยนะแต่ยี่สิบสามใบเอาไปหาที่ก่อนเอาไปยี่สิบสามใบ
ตอนนี้เรากำลังเช็คยอดกันอยู่ครับผม
มันไม่ขาด อันนั้นนะมันขาดแม่งตัวนี้ ขาดมันมันหายมันหายสิบบาทอยู่มันแบ่งยี่นี่พอแล้ว มันมันขาดสิบบาทอยู่น้ำแบ่งห้าสิบละ เอาบัตรห้องหูแล้ว มันก็เลยบานี้บานี้จะเอาเงินเหรียญมันหนีบใส่อันแบ่งยี่สิบสองอันมันเป็นเสียห้าสิบกันเลย มันก็เลยพ่อนี่ มันก็เลยเป็นสิบบาทกันแล้วก็ มันไรใจพ่อแล้ว เออ โอเค
ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเออขอบคุณ ที่ สมทบทุนซอยกัน ในบุญกฐินครั้งนี้ครับผมพี่น้อง พอทายก ทายกทายิกาเราก็มาซอยนับกับพ่อผู้ใหญ่ครับ นี่ครับท่านพ่อผู้ใหญ่อุตสาโพล้อมครับผม ท่านก็มาเป็นสักขีพยานมานับซอยกันครับพี่น้อง ท่านก็มานับซอยกัน มาเช็คยอดซอยกันครับพี่พี่น้องนี่ สิได้ฮู้ว่ากฐินของเฮานี่สิได้หลายหลายปานใด อันนี้เป็นกองกฐินของ กลุ่มสร้างวัฒนธรรมครับผม อีกกองกฐินหมู่บ้านอีกกองหนึ่งครับผมที่มาร่วมโตกันอยู่นี่ครับผม ร่วม ร่วมยอดเท่าไหร่ครับ ร่วมร่วมยอดเท่าไหร่น้ำ
สี่หมื่นบาทค่ะ
สี่หมื่นบาทครับพี่น้อง FC ทุกๆท่าน
สี่หมื่นบาทถ้วนไม่มีเศษ
โอ้โห เป๊ะๆเลยครับพี่น้อง ทั้ง FC ทั้งกลุ่มสร้างของเฮารวมแล้วสี่หมื่นบาทเป๊ะครับพี่น้อง โอ้โหยังจังสิเป๊ะแห้งแท้บ่มีเศษบ่มีเลยเลยเต
ห้าหกเจ็ด
ได้สี่หมื่นบาทเป๊ะครับผม โอ้อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุด้วยครับเด้ออนุอนุโมทนาสาธุก็ให้ พี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านกลุ่มสร้างวัฒนธรรม ก็ทีมงานสร้างวัฒนธรรมและก็สร้างน้องสร้างทุกๆเชือกของทีมงานก็จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ให้ทำมาค้าขึ้นลำลำรวยๆประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ กระท้ายคลิปนี้ครับผม ทางช่องของเฮาก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม รวมยอด สี่หมื่น บาทครับผม สวัสดีครับ